ผมฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย ภาพนี้อาจจะให้ปริศนาในเรื่องของเศรษฐกิจที่ยั่งยืนได้ไหมครับการผลิตที่ยั่งยืนหรือเราจะเก็บเกี่ยวแต่ผลมะม่วงจะทำอย่างไรที่จะให้ทุกคนนั้นพัฒนาตัวเองพร้อมๆไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจและภาคการผลิตที่แท้จริงอาจจะต้อง ถึงการทำอะไรที่พอเพียงตัวเองด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ที่จริงในพระราชนิพนธ์เนี่ย ท่านส่งไว้สั้นๆบางเรื่องเนี่ยคำเดียว แต่ถ้าดูให้ดีนี่มีความหมายลึกซึ้งมากที่จะบอกทิศทางการพัฒนานะครับเริ่มต้นเนี่ยถ้าลองดูนะครับตอนเรือแตก บนนั้นเนี่ยมีพ่อค้าอยู่700คนนะครับ ทุกคนอ้อนวอนเทวดาให้ช่วย นะครับแต่ตายหมด แล้วพระมหาชนกเนี่ยไม่อ้อนวอนเทวดาพูดไว้ชัดเจนส่งไว้ชัดเจนไม่อ้อนวอนเทวดาแต่พยายามช่วยตัวเองนะครับแล้วรอดอยู่องค์เดียว ตรงนี้เนี่ย ผมมองเองว่าทฤษฎีพระมหาชนกข้อที่หนึ่งเนี่ย คือทฤษฎีแห่งการพึ่งตนเองนะฮะชัดเจนมากเทวดาจะช่วยคนที่พึ่งตนเองเท่านั้น เพราะพ่อค้า700คนเนี่ยขอให้เทวดาช่วย ทำไมนางเมขลาไม่มาช่วย นางเมขลาเป็นเทวดา มาช่วยพระมหาชนกหลังจากที่พระมหาชนกพึ่งตนเองตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญสำหรับสังคมเรามากเพราะสังคมเราเนี่ยคือพึ่งพิงคนอื่นตลอดเวลานะพึ่งพิงข้าราชการพึ่งพิงพ่อค้าพึ่งพิงผู้บังคับบัญชาพึ่งพิงต่างประเทศ108ไม่พึ่งพิงตนเองที่จริงเป็นหลักสำคัญทางพระพุทธศาสนา อัตตาหิอัตโนนาโถเพราะถ้าเราพึ่งตนเองได้เนี่ยเราแข็งแรง แล้วเราช่วยคนอื่นได้ถ้าเราคิดพึ่งพิงคนอื่นอยู่เรื่อยเนี่ยเราอ่อนแอเขาพึ่งได้จริงไม่จริงเขาถอนความช่วยเหลือเมื่อไหร่ไปพึ่งเขาเขามาเอาเปรียบเราหรือเปล่า108เกิดเรื่องต่างๆนะครับอันนั้นเป็นประการแรกไม่ทราบอยากจะให้พูดต่อหรือเปล่าเพราะมันมีประเด็นสำคัญสำคัญต่อเนื่อง
เดี๋ยวผมจะกลับมาตรงนี้
ครับ
ผมยังสงสัยอยู่นิดหนึ่งว่า เมื่อพบปริศนาต้นมะม่วงอย่างที่ท่านทั้งสี่ได้กรุณาให้ปริศนาธรรมออกมาชัดเจนขึ้นนะครับทำให้ผมได้เรียนรู้มากขึ้นเนี่ย ผมสงสัยต่อว่าทำไมพระมหาชนกในฉบับพระราชนิพนธ์ จึงเลือกที่จะแก้ปัญหาให้บ้านเมืองผู้คน แทนการออกไปแสวงหาโมกขธรรมดังเช่นในชาดกดั้งเดิม ทำไมทรงพระราชนิพนธ์แทนที่จะออกไปแสวงหาโมกขธรรม แต่กลับมาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง แล้วก็ มาดูแลผู้คนแทน อันนี้อาจารย์อธิบาย
ได้ครับได้ฮะ คือ การปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องปลีกตัวทิ้งการงานทิ้งปัญหาไปการปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถจะทำในการแก้ปัญหาในการทำการงานนั่นเอง ที่จริงพระพุทธศาสนาเนี่ยต่างจากลัทธิฤาษี ลัทธิฤาษีเนี่ยปลีกตัวไปอยู่ในป่า เข้าฌานไม่ต้องกินอะไรไม่ต้องพึ่งพิงใครไม่เกี่ยวกับอะไรแต่พระพุทธศาสนาไม่ใช่ พระพุทธเจ้าบัญญัติ พุทธศาสนาไว้เนี่ยให้พระสงฆ์สาวกเกี่ยวข้องกับสังคมตลอดเวลาไม่มีการว่าให้ไปอยู่ในป่าแล้วไม่ต้องพึ่งพิงกันบัญญัติการบิณฑบาตให้เกี่ยวข้องกับสังคมได้พึ่งพิงกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นต้องปลีกตัวทิ้งการทิ้งงานไม่สนใจเรื่องสังคมออกไปไม่เกี่ยวข้องกับโลกเราไปคิดอย่างนั้นนะผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยลำบาก เรามีพระอรหันต์เหมือนกัน แต่มีไม่กี่รูปอาจจะมี 4-5 รูปแต่สังคมที่เหลือเนี่ยเหมือนนรกนะฮะ เพราะเราไปคิดแยกว่าการปฏิบัติธรรมคือการปลีกตัวไปไม่สนใจผมคิดว่าประเด็นนี้สำคัญปฏิบัติธรรมเนี่ยทำในงานการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ครับ
ที่อาจารย์พูดตรงนี้เนี่ยอาจารย์ประเวศได้อิทธิพลจากมหายานหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นหินยานหรือว่าเถรวาทเนี่ยจะอีกแนวหนึ่งหรือเปล่าครับ
ครับ ผมไม่ได้ยึดติด ลัทธิอะไร แล้วก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าอะไรดีอะไรที่เป็นเหตุผล เราก็เอามาพิจารณาดูนะครับ
ครับครับ คุณอนันต์ครับถ้าดูตรงนี้เนี่ยนะครับ จะสะท้อนผู้นำทางการเมืองอย่างไรได้ไหมครับ
ทำไมชอบ <coughs> ถามเรื่องการเมืองกับผมซะจริง ท่านผู้รู้มีมากอีกเยอะ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า <coughs> อาจารย์ประเวศพูดนะว่าการ ปฏิบัติธรรมนี่ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไป <coughs> แสวงหาโมกขธรรมอย่างเดียว ถึงแม้จะทำทางด้านอื่นก็ถือเป็นการปฏิบัติธรรมผมก็อยากจะเปรียบเทียบถึงคนหลายคนก็นึกว่า ในอดีตนั่นนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดก็คือว่า ในอดีตเราถือว่าเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นของนักการเมือง เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของนักการเมืองอาชีพ นักการเมืองที่ใช้การเมืองเป็นอาชีพ ในทางที่ผิดหรือที่ถูกอะไรก็แล้วแต่ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะเริ่มพยายามที่จะปรับ วัฒนธรรมความคิดในเรื่องนี้ว่าการเมืองเป็นการเมืองของประชาชน ทีนี้คำว่าการเมืองคือการเมืองของประชาชนนี่หมายความว่าอย่างไร ในอดีตเราบอกว่าการเมืองคือการเลือกตั้ง แล้วก็พยายามขยายความว่าการเมืองไม่ใช่การเลือกตั้งเท่านั้นการเมืองไม่ใช่เรื่องการเลือกตั้งเรื่องการเป็นผู้แทนราษฎรเรื่องการเป็นรัฐมนตรีเรื่องการใช้อำนาจแต่การเมืองนี่เป็นกระบวนการทั้งหมดซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้มีทั้งการเลือกตั้ง มีทั้งการมีตำแหน่งที่มีอำนาจและใช้อำนาจแทนประชาชน ในขณะเดียวกัน ก็มันมีเรื่องของการตรวจสอบ มีเรื่องการ ตรวจสอบมีเรื่องของการที่จะ ดูแลในด้านอื่นของด้านการเมืองเพราะฉะนั้นคนทุกคนที่อยู่ในสังคมนั้น ถึงแม้จะไม่เข้าไปอยู่ในวงการเมืองคือเข้าไปอยู่ในวงการของการเลือกตั้ง แต่ก็มีความจำเป็น ถ้าเผื่อต้องการเห็นเมืองไทยเป็นสังคมที่มีประชาธิปไตยเป็นสังคมที่มีคุณธรรมเป็นสังคมที่โปร่งใส ประชาราษฎร์ทั้งหลายที่อยู่นอกวงการเลือกตั้งนั้นก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติธรรมหรือต้องปฏิบัติการเมืองต่อไป
ครับ
เพื่อให้การเมืองนั้นเป็นการเมืองของประชาชนที่แท้จริงแต่ละคนมีหน้าที่บางคนก็มีหน้าที่เข้าไปเลือกตั้งบางคนก็มีหน้าที่ไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งแต่หลายคนสังคมมีหน้าที่อยู่อย่างหนึ่งคือตรวจสอบระบบการเมืองตรวจสอบนักการเมือง สื่อต่างๆก็มีหน้าที่จะเปิดโปง การทุจริตมีหน้าที่ที่จะให้ข้อมูลที่สมบูรณ์และที่ถูกต้อง แต่ไม่ใช่เป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนหรือเป็นการเปลี่ยนสถานการณ์ไปนั้นทุกคนสื่อก็ดีประชาชนก็ดีทุกคนมีกิจกรรมทางการเมืองที่ต้องทำอยู่เสมอ
ครับ
เพื่อนำไปสู่สังคมที่ดี
ไหนๆเราก็คิดว่าจะต้องหลุดจากอวิชชาโมหภูมินะฮะก็ต้องหลุดจากความกลัวผมพูดแทนกันแล้วกัน <laughs> คือผมคิดว่า เรื่อง ของการ ศึกษาเนี่ยนะครับผมคิดว่าในสมัยก่อนเนี่ย การที่ ใครสักคนหนึ่ง จะละเมืองออกไปเพื่อแสวงหา ธรรมหรืออะไรก็ตามทีนั่นคือการศึกษา เพราะการศึกษาสมัยก่อนเนี่ยก็คือการเข้าสู่ความจริง ของชีวิตผู้อื่นความจริงของธรรมชาติความจริงของทุกอย่างก็ต้องออกไป
ครับ
สมัยนี้เนี่ยเราศึกษาเราก็ใส่เข้ามาในมหาวิทยาลัยปิดไม่ให้รับรู้ความจริง <laughs> นะครับไม่มีการเรียนอะไรนั้นอีกแล้วนอกจากความจำนะครับแล้วเราก็คัดคนโง่ออกเอาคนฉลาดไว้ ไม่รู้ทำไมคิดอย่างนั้น <laughs> นะฮะใช้วิธีสอบเข้า
เพื่อทำให้โง่ลง เพื่อทำให้โง่ลงเวลา
ทำให้คนฉลาดทั้งหมดโง่ลง
เพื่อทำให้โง่ลง
<laughs> ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในคืน ก่อนวันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านสุบินนะครับท่านฝันว่า เดินกลางกองขี้ โดยเท้าไม่เปื้อน ความหมายเนี่ยก็คือว่านิพพานเนี่ยอยู่กลางสังสารวัฏฏะ นิพพานอยู่กลางถนนลาดดำเนินอยู่ที่ลาดประสงค์นิพพานจะต้องอยู่ กลางความยุ่งยาก ไม่ใช่ไปหลบอยู่ในกุฏิ กลัวจิตเศร้าหมองเลยไม่กล้าออกมาทำอะไรที่จริงแล้วเนี่ย ต้องออกมาทำหน้าที่เพียงแต่ว่าหน้าที่ที่ทำนั้นเราไม่ทำด้วยกิเลสไม่ทำด้วยอารมณ์ทำตามหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองเนี่ยอันนี้คงถูกใจอาจารย์
ไม่
นักการเมืองเนี่ยจะต้องมองระยะไกล กล้าที่จะทำสิ่งที่ดี นะครับไม่ใช่สิ่งที่เขาพอใจเท่านั้นหรือไม่ใช่แค่คะแนนเสียงหรือไม่ใช่การชนะกัน ต้องกล้าที่จะตัดสิ่งนั้นออกกิเลสต่างๆ
ตกลงก็ไม่ต้องขึ้นราคาน้ำตาลให้ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
อันนี้ไม่ทราบ <laughs> แต่ผมคิดว่าต้องหลุดมาสู่ความกล้าหาญทำหน้าที่แก้ปัญหาไม่ใช่เก็บปัญหาไว้เพราะกลัวคะแนนเสียงจะเสียกลัวคนนู้นจะว่ากลัวไม่ได้ ต้องมองให้ไกลกว่านั้นนะครับ แต่ก็กล้าคนเดียวคงไม่ไหวเพราะฉะนั้นการศึกษามีผลที่จะทำให้คนทั่วไปได้เห็นว่าสิ่งที่ทำนั้นน่ะเป็นเพราะได้มองแล้วว่ามันจะนำมาสู่ความทุกข์ต้องบอกประชาชน
คุณสุพลหมายความว่าผู้นำทางการเมืองที่เป็นอุดมคติ
ไม่ใช่ทำนี้ครับ
จะต้องไม่ใช่ทำตามคนอื่นหรือตามใจคนเท่านั้นแต่จะต้องสร้างสถาบันการเมืองให้เข้มแข็ง คล้ายๆกับพระมหาชนกแทนที่จะ ปลีกตัวเองไปแสวงหาโมกขธรรมแต่ว่าเข้ามาสร้างสถาบันหลายอย่างในทฤษฎีพระมหาชนกจะเห็นหนังสือพระมหาชนกนะครับเรื่องต่อไปเนี่ยจะมีการสร้างสถาบันการศึกษาคล้ายๆกับที่คุณโสภณพูดใช่ไหมครับ
ครับคือ เราจะมองเห็นได้ว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องหรือศีลธรรมต่อบ้านเมืองเนี่ยมันต้องหลุดจากความกลัวตัวอย่างนะครับสมมุติ นักการเมืองมักจะพูดว่าอ้าวถ้าในเรื่องนี้เนี่ยก็ดูกันแล้วกันว่าอันไหนเป็นเสียงข้างมากอันไหนเป็นกลุ่มน้อยถ้ากลุ่มมากเขาต้องการอย่างนี้ก็ทำตามกลุ่มมาก ผมคิดว่าในชีวิตจริงๆทำอย่างนั้น ไม่ได้ทุกเรื่องใช้โหวตไม่ได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นผู้ชาย9คนเนี่ยเดินมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่าจะข่มขืน
ตกลงโหวต
ก็โหวต 9-1 นักการเมืองก็บอกตกลงเพราะมัน 9-1 เรื่องของศีลธรรมใช้โหวตไม่ได้ เรื่องของประโยชน์ของมนุษย์ ใช้โหวตไม่ได้นักการเมืองต้องกล้าหาญออกมาชี้ว่าที่กลุ่มมากคิดเนี่ยไม่ถูกต้องนะเพราะอะไรกล้าที่จะให้ความจริงสิ่งเหล่านี้นั่นคือหน้าที่
คุณสมพลพูดได้เพราะยังไม่เคยไปนั่งอยู่ในที่นั่งนั้นนะครับ คุณอนันต์เคยไปนั่งอยู่ 2-3 ปีเนี่ยนะครับทำได้อย่างคุณโสภณพูดไหม
<coughs> ผมว่าเราคงจะต้องพยายามแบ่งแยกกันนะครับว่า
ทำได้ครับผมยืนยัน
โลกที่เราอยากเห็นนั้นเป็นยังไง คนที่อยู่นอกวงการเมืองก็อาจจะมองโลกที่เราอยากเห็น โลกที่เราอยากให้เป็นนั้น อาจจะเรียกว่ามาตรฐานสูงกว่าบุคคลที่อยู่ในวงการเมือง สำหรับผมนี่ก็อยู่นอกวงการเมืองแต่เมื่อเคยไปสัมผัสกับทางด้านการเมือง สองครั้งในชีวิตนั้นนะ ก็อาจจะถึงสัจธรรมบางอย่างเหมือนกันว่า โลกที่เราอยากเห็นนั้นบางครั้งบางคราวมาตรฐานมันสูงกว่าโลกที่ควรจะเป็นจริง ผมว่าเราคงจะต้องพยายามหาสมดุลนะครับระหว่างโลกที่เราอยากเห็น กับโลกปัจจุบันคือโลกการเมืองปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร เราคงพยายามถีบมาตรฐานของเรานี้ให้ไปสู่ มาตรฐานของโลกที่เราอยากเห็นมากที่สุดแต่ตามความเป็นจริงแล้วคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า นักการเมืองเขาเข้า มาด้วยการเลือกตั้ง เมื่อเข้ามาด้วยการเลือกตั้งนั้นมันก็คงช่วยไม่ได้ครับที่ว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ เขาทำหรือที่เขาอยากจะทำนั้นนะ สิ่งหนึ่งที่เขาคงจะต้อง วินิจฉัยอยู่ตลอดเวลาว่า จะทำให้เขาได้รับการเลือกตั้งในคราวหน้าหรือไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องของความผิดบกพร่องของสังคมไทยครับผมว่าเป็นจุดอ่อนของระบบการเมืองทุกประเทศที่มีระบบการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือจะเป็นอังกฤษแต่สิ่งที่คุณโสภณพยายามจะพูดซึ่งผมเข้าใจเนี่ยก็คือว่ามันมีหลายครั้งหลายคราวในชีวิตการเมืองของเราเนี่ย ที่เมื่อมันจะต้องมีการตัดสินใจ ระหว่างสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่มีคุณธรรม กับสิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้น ได้รับการเลือกตั้งเพราะประชาชนต้องการอย่างนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวคงจะต้องตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างในลักษณะที่ว่าทำเพื่อความถูกต้อง ทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมในระยะยาวมากกว่าที่จะเอาใจคนที่มาเลือกตั้งเราเท่านั้น